แม่ยิงเมืองกรุงมาป้ามาปรุงฝั่งสะดุ้งปิดคลิปนี้วันนี้ตัวไอ้นั่นมีซี่โครงไก่บะใจจีนไก่เฮือสาวจีมาลิมมาลองฟังเตียวขึ้นกองนี่ไอ้เตเนอ <laughs> อูเลนสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีสู่เขามาคำนี้แรงนี่กินข้าวแรงกับอย่างกันส่วนตัวเฮานั่นมีเมนูเด็ดมีเมนูประหยัดงบมานำเสนอนี่เลยมันคือผีโพงซี่โครงไก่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 เออบัดใจอูเลน <laughs> มันคือนี่เลยซี่โครงไก่นั้นน่ะสู่เขามาวันนี้เขาขอเสนอเมนูซุปซี่โครงไก่ตุ๋นพริกไทยตามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต่ำมีต่ำเกิดเนอะเริ่มแรกเลยนะเขาก็ต้องเอาซี่โครงไก่ที่เขาได้มาจากร้านขายไก่หั่นน่ะไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนอะแล้วก็กกมันให้เป็นก้มๆนะ This is a กก and ก้มนะสู่เขารู้จักก่ออีนะจากนั้นก็รอเวลาปาน้ำใส่หม้อใส่หากหอมป้อมหอมขาวพริกไทยเม็ดเอามาตำใส่ลงไปรอสักกำก็ใส่ผีโพงซี่โครงไก่ลงไปถ้าถามว่าอย่างห้องซี่โครงไก่ว่าจะอันก็สู่เขาก็ย่ำพอหรอมันเหมือนก็ล่ะมันเหมือนก็ล่ะมีกะซี่โครงจีนตัวกับหัวก็บ่มี <laughs> อูเลนสุมาตะเจ้าเนาะเอาละก็ถึงขั้นตอนการปรุงภาชนะแล้วนะปรุงรสนั่นนะอันนี้เนอะก็คือสู่เขาใส่เองก็รสดีแต่ยังไม่ไข่หอยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวเกลือสักเล็กน้อยนะรอจนน้ำมันเดือดตะลุ่มตะลุ่มพอยังขมแล้วเราก็เป็นอันใจได้ละตักฟองออกจนน้ำซุปมันใสรีไฟสักเล็กน้อยก่อยออมไปออมไปออมไปใจเย็นๆเนอะในขั้นตอนนี้ก็มีอย่างนอกนอกจากรอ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 และก็รอนะรอจนมันเปื่อยเวลาผ่านไปสามร้อยเก้าสิบห้าวันอูเลนผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเนาะรอจนมันเปื่อยนะที่นี่ถ้าจางพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปแหมสักเล็กน้อยเนอะเอาใส่พริกไทยลงไปเพิ่มตอนตีเอ่อตอนใกล้ตีจะปิดไฟนะเพราะว่าน้ำซุปของเรามันจะได้หอมพริกไทยนะเปิ้นฮ้องว่าอย่างก็เพื่ออโรมาและรสชาติในการรับประทานอีวะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเนาะพอมันเปื่อยดีแล้วสู่เขาก็เฮ้อเอาสู่เขาเอาต้นหอมซอยเนอะซอยมอกไฮมอกดีมอกพอดีคำใส่ลงไปโคเลโคเลให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้อีนะเสร็จละง่ายขนาดนะเมนูนี่นะหน้าตามันก็จะดูบ้านๆเลยนะแต่ว่าที่เด็ดมันอยู่นี่เลยสู่เขาพอนี่ละมันอยู่ตรงซี่โครงเนี่ยอยู่ตรงปื้นซี่โครงเนี่ยบ่ฮู้ว่าบ้านสู่เขาฮ้องว่าหยังกันแต่เฮามักขนาดเลยนะตัดเนียนนะซื้อโครงไก่มาเผื่อก็จะกินอีจริงตีเรียกว่าสิ่งเนี้ยที่เฮาบ่ฮู้ว่ามันฮ้องว่าหยังเนี่ยนะ <laughs> มันก็จะมีหน่วยน้อยๆอยู่ตรงปื้นซี่โครงไก่ใกล้ๆก้นกบก้นไก่เนี่ยนะสู่เขาสองแก่นนะโอ้ยางคือเลยล่ะเด็ดเลยล่ะอันนี้นะได้กินแล้วก็เอาซี่โครงไก่ขวางเนี่ยเนาะอูเลนเอาละปากนักละว่าแล้วก็ยอกกะยอกที่แปลว่าเอาเข้าปากนะ